โอเคครับผมต้องกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับนะผมเป็นใครผมชื่อ Musame ยาสโกะนะครับนะ วันนี้ผมจะมาสอน ผู้เล่นใหม่ หาตังอะไรพวกนี้ของเกม Harekat 2 สักอย่างหนึ่งเอาเป็นว่าตามชื่อคลิปนั่นแหละ <laughs> โอเค เดี๋ยวขอฝากไอ้นี่ด้วยฝากเพจด้วยเพจ ฮาแคปสักอย่างหนึ่ง Thailand Official โอ้ย <laughs> โอเคอาจได้ยินเสียงรบกวนหน่อยก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะครับนะด้วยความว่าผมใส่หูฟังและอัดไปแล้วเมื่อกี้ มันอีดนะผมด้วยความว่าผมกลัวคนดูรำคาญนะผมก็เลยไม่อัด ผมก็เลยไม่เอาคลิปนั้นเลย อันนี้ไงกูอ่านปุ๊บมีเสียงทันที อะไรวะเนี่ย อ๋อมีปรับด้วย โอเค มาผมจะมาเซตแนะนำเซตผู้เล่นใหม่ ไอเสียง ทำไมวะทำไมกูพูด มันต้องมีเสียงใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับนะ โอเค ทำไมเสียงเป็นแบบนี้วะเนี่ย <coughs> โอเคนะเซตผู้เล่นใหม่ที่ผมจะแนะนำก็คือ ไม่ดีแนะนำอุปกรณ์ก่อนอุปกรณ์ถ้าคุณอยากให้กระสุนเยอะ คุณขี้เกียจกลับไปเติมฐานก็แนะนำเป็นกระเป๋าใหญ่ไปเลย ใหญ่แบบใหญ่มากๆเลยกระบอก ทำไมราคามันถูกนะผมซื้อมาแต่ก่อน 5,000 กว่าเลยนะอันนี้เหลือราคา 2,400 แล้ว ชุดเกราะก็เน้นหนาๆไปเลยแต่ถ้าใครไม่เน้นแบบ roleplay เน้นสมจริงก็แล้วแต่ผมไม่ว่า ส่วน night vision ก็ อย่าดีกว่า แล้วแต่ คนจะใช้ ส่วนปืน กระบอกไหนก็ได้ยิงตายหมดอ่ะ โอเคส่วน scope ที่ผมจะมาแนะนำก็ red dot มันใช้มันถ้าจำไม่ผิด ไอตัวนี้มันใช้50แล้วก็ไป75อะไรประมาณนี้ โอ้ยช่างมันเดี๋ยวกูปิดการรบกวนแล้วมัน <laughs> เด้งขึ้นมาก็เหี้ยเลย โอเค red dot แล้วข้ามไปไอ้นี่ก็ได้ข้ามไป คูณ 2H ก็ได้ คูณ 2H เลยก็ได้ เพราะว่ามันไม่ต่างอะไรจากไอ้ตัวนี้เท่าไหร่ ไอ้ red dot เท่าไหร่นะครับมันต่างที่red dot ก็คือเป้ามันใหญ่กว่ามั้ง ส่วนไอ้นี่ก็จะเป้าเล็กกว่าส่วนอันนี้ก็ดูลกก็ตามภาษา holo นะ เฮ้ย ส่วนก็เด้งสำหรับผมก็จากนี่อ่ะฮะไปไอ้นี่ เอ้ยแป๊บหนึ่งนะ ไม่ปิดการรบกวนแล้วทำไมมันขึ้นวะ คุณเห็นรูปจันเสี้ยววะของโทรศัพท์ผมอะนั่นแหละคือปิดการรบกวนอะ ปิดเลย อันนี้ก็เป็นกลุ่มที่ทางลูกเพจ เขาจัดตั้งขึ้นแบบเป็นกลุ่มเกี่ยวกับ Harekat 2 ประมาณเนี้ยเอ้ยสนใจเข้ากลุ่มไหมซึ่งที่กูเป็นแอดมินกูควรทำใช่แต่กูไม่ทำ กูลืม <laughs> โอเคมา red dot แล้วผมข้ามไป คูณ2เลยแล้วไปคูณ4คูณ6คูณ2ผมนึกว่าโอเคนะแล้วคูณ4ก็แล้วแต่ ส่วน รถที่ผมจะแนะนำก็มีอยู่แค่อย่างเดียวประเภทเดียวก็คือนี่ ไอ้คันนี้เลย คันนี้มันทน RPG ได้3ไม่3ก็4อ่ะ ถ้า3ไม่แน่ใจเหมือนกันตรงนี้ประมาณ มากกว่า3น้อยกว่า3ประมาณนี้นะครับเอาไว้ว่ามันอึดดีแล้วกันนะ เพราะมันเป็นรถพยาบาลที่ดีที่สุดนะมั้งในบรรดาตอนนี้ส่วนพวกนี้ก็ RPG ดอกเดียวตายหมด ก็รถส่วนใหญ่ก็ RPG ตุ้มเดียวไปเลยด้วยเขาว่าบอร์ดเกมนี้มันจังไรเรื่อง RPG อยู่แล้วนะครับ จังไรเรื่อง RPG อยู่แล้วแล้วก็ ผมแนะนำเป็นคันนี้ดีกว่าทรงรถติดปืนกลก็ แต่ก่อนนะมันน่าเล่นนะ แต่ก่อนมันน่าเล่นไม่เหมือนกับปัจจุบันเอาบอท RPG กูจะลองอ่ะ คุณต้องเข้าใจนะ จะร้องอ่ะ <laughs> โอเค แล้วก็ไป ที่เหลือก็แล้วแต่จะแต่งตัวเป็นยังไงก็ได้ปืนก็แล้วแต่จะใช้ แต่ผมเอาสไนมารีวิวแล้วดีกว่าว่ามันคุ้มไหมกับการเสีย500คิว นะครับ รีวิวสกอปนั้นก็ let's go โอ้ยห้องนี้กำลังโลเพนเต็มเลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้แล้วกัน ผมสร้างห้องเลยกัน ลืมบอก ถ้าคุณอยากสร้างห้องพี่ผมไม่มีตังค์ซื้อบัตรสร้างห้องครับทำไงก็กดเข้าไปที่เติม แล้วก็ไปที่ดูบัตรสร้างห้องไอ้ดิดูวิดีโอเพื่อรับบัตรสร้างห้องมันจะรีทุกๆ9ชั่วโมงหรือ10ชั่วโมงเนี่ย ผมไม่แน่ใจหรือถ้าใครมีตังก็ซื้อเลย ก็100 C 100 HC ก็เท่าได้30ใบแล้ว ได้เท่าไหร่เอา36บาทได้30ใบอะผมก็เติมแบบนั้นอะ ผมขี้เกียจดูผมรวย <laughs> คำพูดโจทย์แย่ สร้างห้องเลยดีกว่า ส่วนอันแรกเนี่ยก็เป็นปรับว่ามี quest ไหมหรือไม่มีอันที่สองคือ max player คือจะเอาผู้เล่นเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่ อันที่สามคือตั้งให้คุณตั้งให้แบบ ตั้งให้แบบยังไงตั้งให้แบบคนอื่นเข้ามาได้ไหม ส่วนนี้อันที่สามของอันที่สามนะ คือตั้งให้ทั้งหมดแล้วก็อันที่สองก็ เฉพาะเพื่อนที่สามารถเข้ามาได้ ส่วนอันนี้ ก็ private คือส่วนตัวเลยแบบส่วนตัวจ๋าๆเลย อันนี้เนี่ยเป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีอะ มั้งผมไม่แน่ใจ ส่วนอันนี้ก็ปุ่มเปิดไมค์อันล่างสุดคืออันที่4คือปุ่มเปิดไมค์นะครับ ซึ่งผมจะไม่เปิดแล้วกันเดี๋ยวคลิปมันบั๊กอะไรประมาณเนี้ย ส่วนอันนี้ตั้งชื่อห้อง ดังมาเลย แล้วก็ส่วนนี้ก็เป็นปรับตั้งค่า fast เร็วอะไรพวกนี้ก็แล้วแต่ส่วนนี้ Friendly Fire จะเปิดไว้ก็ได้ แล้วแต่นะครับ ก็สร้างเลย let's go ลืมว่ะ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวก่อนที่จะสร้างห้องอะไรพวกนี้มันมีวิธีหนึ่งก็คือการที่คุณไปเลือกเซิร์ฟเวอร์คุณกดเข้าไปที่ play นะเดี๋ยวผมเอาเดี๋ยวผมเอาให้ดูแล้วกัน ท้ายคลิป speedrun หน่อยเมื่อกี้อัดไป20กว่านาที นะผมพยายามย่อให้มันเลย ไม่เกินไม่ถึง20น่าจะถึง20แหละ จากสภาพคลิป เพราะผมอธิบายโดยรวมไง ใครสงสัยอะไรก็ถามได้นะในคอมเมนต์หรือในเพจก็ได้ส่วน ผมแนะนำให้ทักคนนี้ไปไอ้ทักตัวผมไปอ่ะ ไอ้ที่โปรไฟล์เป็นรูปทหารถือปืนแบบทหารแบบใช้ AI วาดถือปืน นะครับ โอ้ยเหนื่อย โอเค ผมเลือก quest นี้แล้วกัน โอ้ยหมาบ้านกูกัดกันโอ้ยเอาหอมกันหาพ่อหาแม่ตอนเนี้ยโอ้ยแป๊บหนึ่งนะ โอเค เมื่อกี้เพิ่งไปดูหมามา ไป ทนได้3นัดทนได้3นัดแต่นัดที่3ควันจะขึ้นและทำให้อืดขึ้น นะครับ ก็ไปทำ quest เลยดีกว่า เดี๋ยวก่อนไปทำ โอ้ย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  ส่วนจุดที่อยู่บน map ก็เป็นจุด heal จุด repair กระสุนจุดเติมกระสุนส่วนที่ผมจะแนะนำก็ อันนี้รถพยาบาลดีสุดละ ถ้าคุณมีกระเป๋าใหญ่แล้วมีรถพยาบาลคือดีอ่ะคือดีเลย เพราะว่ามันช่วยในการฟาร์มได้ดีมากๆเลยสำหรับพวกมือใหม่อยากหาตังค์ นะครับ ก็ถ้าคุณเลือดน้อยคุณก็แค่กดเข้ารถมาแล้วเห็นคุณซ้ายล่างไหมที่มันจะมีพลขับมี commander แล้วก็มีสักอย่างหนึ่งอะ medic medic คุณก็แค่กดเข้าไป แล้วก็คุณกดเปลี่ยนกล้องคุณก็จะเห็นตัวเองกำลังนั่งกุมไข่ตัวเองอยู่นี่คือการรักษานะครับ โอเคงั้นไปเลยดีกว่าปรับเป็นมุมมองนี้ดีกว่าเดี๋ยวมันงง เดี๋ยวผม ถ้าเป็นไม่ได้นะ ถ้าคุณเห็นบอทแบบเอ้ยบอทอยู่ด้านหน้าแบบเอ้ยเราขับไปเจอบอทแน่ๆเจอบอทแบบซึ่งๆหน้าเลยผมแนะนำว่าอย่าทำแบบนั้นให้จอดรถหาที่ดีๆแล้วก็ ไป หาที่ดีๆแล้วก็เดินไปดีกว่าเพราะว่า มือใหม่รถมันบางอยู่แล้วไงมือใหม่รถมันบางอยู่แล้วก็โดนตุ้มเดียวก็หายอ่ะ คือถ้าบอทเห็นเราขับรถปุ๊บมันควักออกมายิงเลย แต่ถ้ายิ่งเป็นหลายคนนะถ้าแบบยิ่งมีคนเล่นหลายคนมันก็จะ ควักออกมาเยอะ แบบเจอหน้ากูเดินมาแบบอุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยมันทหารนี่หว่ากูชักปืนมายิงเลยไม่ได้ชัก RPG มายิงเลย ปกติเนี่ยมันไม่โผล่มายิงอยู่แล้วไง มันไม่เอา RPG ออกมายิงอยู่แล้วไงนอกจากยกเว้นแต่เราจะขับรถ นี่จุดฟาร์ม นี่ปืนผมเอ้ยลืมเพิ่มเสียงเลย เพราะว่าอยู่ เฮ้ย เอ้ยติดเอ้ย เป้ง โอ้ยทำไมต้องเสียงดังวะแป๊บหนึ่งนะ บ้านเสียงดัง โอเคมาถึงช่วงนี้ผมขออนุญาตใส่หูฟังนะทนฟังเสียงกันหน่อยแล้วกันนะครับนะ โอเค ลืมบอกอย่างหนึ่งเก็บเสียงจะมีข้อดี เก็บเสียงมีข้อดีก็คือเก็บเสียงคือมันจะกันบอท alert คุณจะยิงจากระยะไหนก็ช่างบอทจะไม่ alert ถ้าคุณมีเก็บเสียงแต่ถ้าคุณไม่มีบอทมันจะ alert บอทมันจะพุ่งมาหาคุณเอาคิดสภาพคุณตัวบางๆน่ารักน่ารักประมาณนี้แล้วมันวิ่งมา3 4 5ตัวมารุมยิงคุณก็คุณก็กลับบ่อ นี่ โอเคเลือก quest นี้ไปเหมือนเดิม จุดนี้จะดีอย่างหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวผมขอเคลียร์บอทก่อนแป๊บหนึ่ง เอาพลาดไปกู แล้วสักครู่นะ เฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับ โอเค ผมแนะนำให้ใช้ปืนที่ไม่เก็บเสียงดีกว่าเพราะว่าบอทจะเดินมาหาเราอาจจะใช้เวลานิดนึงแต่ก็โอเค นี่ก็ quest ก็เสร็จแล้วส่วนจุดนี้ก็ เป็นแหล่งฟาร์มที่ดีคุณไม่ต้องไปฟาร์มแบบยังไงอะแบบไปฟาร์มแบบตรงนี้ quest ทองไปฟาร์ม quest เทามันไม่ต้องขับวนอะวนไปวนมาคืออยู่ตรงจุดเนี้ยจุดผมแล้วว่าคุณมีกระเป๋าใหญ่เหมือนผมแล้วก็ รถปฐมพยาบาล คันหนึ่งก็คุณก็ยืนได้นานแล้วอยู่ได้นานแล้ว ถ้าคุณไม่ลืมพิเรนนะเนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะ เห็นป่ะ quest มันก็จะเกิดในแถวที่เดิมก็คือตรงเนี้ยมันจะมี quest ทั้งหมดก็มันจะมีอยู่กี่ quest นะ1 2 3 4 5 6ประมาณ 6-7 quest เนี่ย quest ตรงนี้ก็จะเป็น quest quest เทา quest เทาไอ้ quest เทาถูกแล้วตรงนี้ก็เป็น quest ทองแดง ตรงนี้คือ quest ทองแดงตรงเป้าผมนะ แล้วก็ตรงนี้คือ quest แดงส่วนด้านหลังตรงนี้คือ quest ทองนะครับ มันควบ4 quest อะ ขอแค่คุณมีปืนเก็บปืนที่ไม่มีเก็บเสียงอะคุณยิงลั่นไปเลย นะมันก็จะถ้าคุณมี quest สีทองด้านหน้าคุณก็ยิงไปเดี๋ยวมันก็เดินมา ส่วนถ้า quest ตรงนี้คุณก็แค่ยืนรอตรงนี้ ยืนรอตรงนี้แล้วยิงไอตัวที่จะมาเกิดตรงนี้นะครับนะ โดนยิงเดี๋ยวผมขอเคลียร์ quest นะตรงนี้แป๊บนึง นี่ไง <laughs> กลับบ่อเลย อย่างบางเลย โอเคถ้าสมมุติว่ารถคุณอยู่นู่น แล้วคุณแบบเอ้ยพี่ผมเอารถกลับคืนมาไม่ได้เหมือนโพสในเพจผมจะเสกรถยังไงครับผมเสกไม่ได้ ก็ให้ทุกคนกด คุณเห็นตรงอีโมจิไหมข้างๆผมตั้งค่ารูปรถคุณกดเข้าไป คุณเห็นแดงๆนั่นไหมมันอ่านว่าอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะคุณก็กดปุ๊บ กดไอกดดิแล้วก็กดนี่เลย กดไอตัวขาวๆอ่ะมันก็จะขึ้นว่าเอ้ยรถของมึงได้กลับมาแล้ว <laughs> ไม่ช็อตหน่อยทนหน่อยนะครับนะคนเดียว แล้วคุณก็กดเสกใหม่อีกรอบ ซึ่งผมแนะนำก็ ถ้าคุณเป็นสายขี้ถี่หน่อยก็เอาไงสายแบบหวงไปหน่อยเพราะว่ามันจะมีพวกจังไรอ่ะขับรถเราหนีไปเลยอ่ะ โดยเฉพาะไอ้รถแบบเนี้ย ไอ้รถแบบยังไงวะไอ้รถคนรวยเนี่ยไอ้รถ ไอ้คันนี้ไอ้ไม่ใช่ ไม่ใช่ไอ้คันนี้ไอ้คันเนี้ย มันจะมีพวกปิงเว้ยปิงผู้เล่นใหม่อ่ะผมก็พวกปิงมันจะแบบทำตัวน่าเกลียดมากเลยด้วยการว่าขึ้นไปนั่งอยู่บนรถคุมป้อมปืนแบบนั้นกูไม่ไปไหนกูจะอยู่บนรถนี่ไปตลอดไปจนกว่ารถกูจะระเบิดกูไม่ลงกับพวกจันไรแบบโด้รถเราไปขับเล่นแล้วก็มีบักหนึ่งคุมป้อมปืนอยู่ <laughs> โอเค ส่วนก็วิธีการล็อกรถก็คุณก็กดที่รูปรถเหมือนเดิมมันจะมีคำว่าทั้งหมดทั้งหมดแล้วกันอันแรกส่วนนี้ก็เฉพาะเพื่อนที่เราแอดไว้นะ กับล็อกคือส่วนตัวแบบส่วนตัวจริงๆเพื่อนก็ไม่สามารถเข้าได้เนี่ยนะครับ โอเคนะก็จบกันไปแล้วไอ้ยยังไม่จบ night vision เหรอ ดีไหมก็ ไม่ดีเลยอะ มันเหมือนจะดีอะ ผมแนะนำให้เป็นเวลาประมาณ 4-5 ทุ่มของเวลาของเกมนะมันถึงจะใช้ดีอะ แต่ถามว่าดีไหมก็ดีอยู่แหละก็ดี ที่ตอนกลางคืนแต่ใช้ได้แค่1 2 2 3 ชั่วโมงในเกมอะก็ด้วย ผมอยากให้มันปรับใหม่กว่านี้ปรับเป็นกล้องจับความร้อนดีกว่า กันเยอะแต่ night vision ก็ มันยากเกินไป <laughs> โอเคนะครับนะ ใครก็เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยละกันนะครับนะ ถ้าสงสัยอะไรก็อย่าลืมทักคอมเมนต์มาหรือทักไปทาง เพจเลยนะครับ โอเคใคร แล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยละกันนะครับนะ ขอประทานอภัยกับคำหยาบคายหรือคุยไม่รู้เรื่องหรือพูดไม่ชัดประมาณนี้นะครับนะโอเคครับไว้เจอกันใหม่